โอ้10 บาทพี่น้องใหญ่ๆเลย อันนี้ใหญ่เลย10 บาท สายหวานห้ามพลาด
ทานครับคุณแม่ ได้บุญได้ทานครับ
โอ้ข้าวสาร
ขอให้ร่ำขอรวย
หนึ่งทองก็มี
ขอให้ถูกหวยนะครับงวดจะมา ขอให้มีโชคมีชัยครับ
ปลาสางก็มีพี่น้องโอ้โห โล80 บาท โลละ80
ปลาดินเมา
300ตัวนี้แห้งเลยพี่น้อง280โอ้ของโยงกินอือเลยพี่น้อง
ช่องอะไรจอ
สายหวานสายหวาน25 บาท
นี่เขาเรียกกุยช่ายกุยช่าย
บอกกันเลยพี่น้องนี่มาพอกันตลาดนัด ปลวกแดงพี่น้องตลาดเช้า ตลาดเช้าเช้าเช้าๆเลยยังบัด ตลาดเช้าเลยพี่น้อง คนเต็มเลย ตลาดเช้ายามมื้อเช้า ก่อนไปเฮ็ดงานยามเช้า เนาะ ปลวกแดง ค้าน้ำแข็งโอ้ยว่ามัน ไปเบิ่งกันพี่น้อง หมูไข่ไก่ โอ้โห มาหอดเจอเส้นไหนเลย เขามาพอสองของในเลยพี่น้อง2 ตัว 69 บาท
ไม่ยากได้อะไรเนี่ยโจ๊ก
โอ้ สติ๊กเกอร์ เต็มเลยของเล่นพี่น้อง ยางมัดผมอือเลย ฝั่งนี้เสื้อผ้าพี่น้องอยู่เบิ่งตลาดแนวกินข้างใน รองเท้าพี่น้องซื้อแกง40 บาท รองเท้า40 บาท ไก่ทอดไก่ทอดโอ้ ไก่ทอดหรือหมูทอด โอ้ไก่บ้านพี่น้อง ปลาสะดวกอยู่ไก่บ้าน จานละ50 บาท
ลูกค้าเลือกเลยนะครับ
50 บาทพี่น้อง
เอาว่าอย่างนี้ของคนเหมือนแหงเกียร์ ซ้ำผีเลย
ฮะ เออเดี๋ยวว่าเอาจาน
อ๋อถ้าต้นสีแดงมันจะสีแดง
แดงแป๊ดเลย
ไม่เอาไฟพี่น้อง
ธรรมดาต้นทุนมันยังแพงนะ
หอม
ฮะ
ซื้อมาตั้งแพงก็ต้นทุน
มันต้องใช้พื้นที่หนูไม่มีพื้นที่แต่หนูอยากได้มันเฉย
กระถางก็ได้ใส่กระถางหน้าบ้านอ่ะ
ไม่ได้หรอกมันแย่
มันใหญ่เหรอ
มันใหญ่
มันมีออกดอกมา ใช่ไหมมันเป็นดอกมาอย่างเงี้ย
ดอกดาหลาไง
อ๋อใหญ่ๆน่ะ
ได้แกงหมูขอลอยนะน้องใส่แกงหมู
เออหนูปลูกหนูอยากได้ดูดอกมันเฉย
เข่งใส่เข่ง
ตะกร้าที่ใส่ขยะน่ะ ตะกร้า
เข่ง
เออเข่งเนี่ย
หมู่บ้าน
ไม่ยากง่ายเนี่ยเจ้า
ใช่มันง่ายหนูชอบปลูกอะไรขิง
เอามา250นะแดง
ขิงแดงขิงแดงสเลเตหนูชอบปลูกมันดูดอกมัน
เตหอมนะ
ใช่หอมมากสเลเต อ๋อหนูชอบปลูกไป
โอ้โหเนี่ยน่าเอาอยู่50 บาทอ่ะเยอะอยู่นั่นแหละ
อันละ50
ใช่อันละ
อันละเหรอ
ใช่
นึกว่าทั้งหมด50 บาท
เออใช่แล้ว
โต50
อันนี้มันสีขาว
20 บาท
ใหญ่
นะให้จะนาวะ
อันนี้35
นะ โอ้10 บาทพี่น้องใหญ่เลย อันนี้ใหญ่เลย10 บาท โอ้ร้านนี้มีคนละเครื่องพอพี่น้อง ทอดปลาซิว ขนมหวานพี่น้อง สายหวานสายหวาน สายหวานหามผัก โอ้น้ำส้มแท้ๆเลย
ช่วยทำบุญทำทานครับคุณแม่ ได้บุญได้ทานครับ
โอ้ข้าวสาร
ขอให้ร่ำขอรวย
หนึ่งรอบก็มี
ขอให้ถูกหวยนะครับงวดจะมา ขอให้มีโชคมีชัยครับ
ปลาสางก็มีพี่น้องโอ้โห โล80 บาท โลละ80
อะไรจ๊ะ
เอาอันนี้3 ตัว
300ตัวนี้แห้งเลยพี่น้อง280
อร่อยอร่อยกัน
โอ้ของโยงกินเอออะไรพี่น้อง
ช่างอะไรจ้า แปลงก่อนจ้า
สายหวานสายหวาน25 บาท20 15 บาท โอ้โหเหนือง้อพี่น้อง
ดูก่อนได้เลยจ้า
อ๋อเหนือง้อแล้วพี่น้องโอ้โห ดินง้อไหมเอาดินง้อมา
กินกระลินม่วง
โอ้ปลาทูเรากับปลาสืออยู่
จ้าปลาทูก็สวยจ้าปลาทู
25 บาท รับคนละเครื่องพอพี่น้องโอ้โหเต็มเลย
104
เนี่ย รับคนละเครื่องพอใช่ไหม
ไม่รู้ รับเนื้อนะรับคนละครึ่ง
เออร้านนี้รับคนละครึ่งเพราะว่ามันคนเยอะ ไปขากลับมาค่อยเอา
เพราะของเอซอยเราก็
แต่เนื้อแกดีกว่าแม่มันสดกว่ามันใหม่นี่แหละ
เนี่ย มันก็เอามาจากตลาดนั่นไงลูก
ไปไทยกันเลย สวยมากเลยหมดแก
เออมันสดสดเลย
เออมันมาสดๆเลยเนี่ย
50 บาทเองพ่อ นี่
นะ
อันนี้กลมสวย
เออ
มาใหม่ๆแล้วนะเนี่ย
240
มาใหม่ๆเลยอ่ะ ใช่ตลาดใหญ่ เขาบอกว่าตลาดวันอาทิตย์ใหญ่
เหรอ
หมู เป็ด
เป็ดนะ
เป็ด
เป็ดไก่มึง
เป็ดโต
ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งแม่
รับหมดเลยอ่ะ
ร้านเนื้อร้านหมูเนี่ย ร้านหมู
ไอ้เขา
ร้านนี้ร้านหมูครับ
มาคุ้ม
นี่เขาเรียกกุยช่ายกุยช่าย โอ้ยอยากกินขนมใหม่
มีคนตามหลังมา ไปไม่ได้
อยากกินขนมมาพ่อ
ขนมหวาน
ไปทางไหนวะทำไมมันเยอะจัง
ไปทางนู้นก็ได้กลับไปทางนู้นก็ได้
นู่นเหรอ พ่อเอาสักขาไหม เอาสักขาไหม เนี่ย ขาหนึ่งเนี่ย ขาหนึ่งนี่เท่าไหร่
ช่างโลละ300
200
อ๋อช่างกิโล
ถ้าเป็นถุงก็มีค่ะ เป็นถุงละ60 บาทถุงใหญ่100นึงจ้ะ
สมมติว่าให้เธอไปตัดนะ เหมือนที่ตานั่นทำอ่ะ
อ๋อ
ใช่ พ่อเอาไหม เอาไหม ข้าวเม่า สนใจไหมข้าวเม่า มีเมี่ยงคำผม
ดู
ฮะ หมูย่างพ่อ หมูย่าง ไม้เท่าไหร่วะเนี่ย
ไป5 บาทกันเลยค่ะ
โอ้ไม้ 5 บาท เออ
ขากลับก็มา
ไม้5 บาท ปลาทูบิ๊กบิ๊ก เริ่มเริ่ม อันนี้หมูป่า น้ำอะไรวะเนี่ย น้ำรากบัว
ไม่เคยกินน้ำรากบัว
หมูป่าสนใจไหม
จริงๆแล้วแต่ลาบก็เป็นหนัง
250
นี่เหรอนี่มันไม่มีหนังนะ นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ
อันนี้แบบสำเร็จรูป มีร้านกุ้ยช่ายเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่จ้าไม่ใช่เล่นใช่ทอดจ้า
ไส้กรอกทอด
โอเคบ้านไม่ดีเลย
แหม <laughs> แบบมัดขายเป็นจุกๆเลย ลูกละ25
อะไรคะ
บาทจ้าสี่ลูกร้อยจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
หมูทอดจ้า
เห็นไหมบอกเห็นเธออยากกิน
หมูย่างหมูทอดจิ้มแจ่วจ้า
ลูก25เองนะปกติลูกเท่าไหร่นะ
ชิมได้นะจ๊ะหวานหวานเลย
50 60
จะมีไหมเนี่ย
ในกระเป๋าตังค์ไงถ้าจะเอา เห็นอยากกินจัง
ชิมได้เลย
หมูทอด10 บาทค่ะ
ชิมได้นะจ๊ะหวานหวานเลยค่ะ
สับปะรดก็มี
หวานจริงๆนะจ๊ะ
อืม
หวานเจี๊ยบเลยเนื้อนุ่มด้วย
เอาสองลูกไหม
แล้วลูกเดียวแล้วแต่เธอนะฉันไม่ได้อยากกิน
เอาสองอัน
หวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะรับประกันเลยค่ะหวานหวานเลยค่ะ
แล้วสับปะรดทำไมเป็นอย่างนี้
สับปะรด3 ลูก 50จ้ะ
อันนี้มันสุก
ปัตตะเวียจ้ะ หวานหวานเลยนะคะเนื้อแห้งนะจ๊ะ ส้มโอจ้าส้มโอหวานหวานเลยค่ะ
นี่เขาทอดอะไรนะ นี่อะไร กุ้งอบวุ้นเส้น
ขายรถเข็นนะ
โอ้ยเนาะ
วันนี้ซื้อตะลียัง
นะ มะม่วงแกเป็นพวงเลยอะ เป็นส้มเป็นไหเลยอะ
ตอนคนน้อย
แล้วมันมีแต่เสื้อผ้าไง อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้า เดินอ้อมนู่นได้ไหม
น่าจะได้
ได้ปะ
ไป